สวัสดีครับ เสียงอาจจะแหลกนะครับ แหลกมากด้วย แล้วก็มีเสียงรบกวนมาหน่อยนะครับ อันที่จริงผม คิดอยู่ว่าน่า จะเอาไอ้โมบายไอ้เนี่ยแหละออกมาทำไมนะ ผมก็คิดอยู่ โอเค โอ้ยใส่นิกเนมอีก เราจะเอาชื่อแปลกนี้ โอ้ย มาเรียบร้อยครับ โกสตี้โอ้ยไม่ใช่เว้ย โกเลย ตืดตืด โอ้ย เอ้ยเอ้ย ตืดตืดใครวิ่งแล้วทดฉัน ไม่ใช่อู้อู้ ซ่อนตัว ตึง ตืด ตืดตึงตืด ไปแล้ว บอลนะ โอ้ย ไหล แค่2 นาที แล้วก็ เล่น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 เฉยๆครับ อ๋อผมก็หยุดเลยนะครับ รอเวลาเยอะ ตึงดืด แหลกเลย แหลกทั้งเสียงเลยเนี่ย2 นาทีก็ ทำมัน เพียงเท่านี้ เฮ้ย โอ้ย